ขอเปิดหนังสือปิดโทรศัพท์ก่อนนะวันนี้นะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกลยุทธ์ผลิตภัณฑ์และการตั้งราคานะคะสำหรับสินค้าที่เราจะส่งออกนะคะเดี๋ยวดูก่อนว่าวันนี้จะถึงราคาหรือเปล่านะเพราะว่าแค่ผลิตภัณฑ์นี้ก็เนื้อหาก็จะเยอะเลยนะคะถ้าไม่ทันยังไงก็จะยกยอดไปสัปดาห์หน้านะคะสัปดาห์หน้าก็จะเรียนบทครึ่งนะคะบทครึ่งก็จะเรียนเรื่องของอะไรสักอย่างหนึ่งนะแล้วก็ต่อด้วยราคา
ไม่แต่เอาเยอะไอ้เหี้ยบางทีไอ้เหี้ย เป็นลูก
ทีนี้เรามาดูกันก่อนนะคะว่านะคะถ้าเรา
แม่งสมองก็ตัวเป็นเรื่องหมูบอล
นะคะ เริ่มที่จะตัดสินใจว่าเรา
เหี้ยกูสั่ง
ควรที่จะ
แม่งผู้ใหญ่
ทำการตลาดระหว่างประเทศแล้วนะคะผู้ประกอบการเนี่ย
แม่งพูดแรกกูไปนอน ก็แบบตี
จะต้องตัดสินใจ
แบบนี่แรกลูกเดียวได้
อะไรบ้างดังต่อไปนี้ข้อที่หนึ่งค่ะก็คือตัดสินใจว่าอะไรคะ
ก็มัน ไม่ใช่ว่ากูว่า
จะไปหรือไม่ไปดีนะจะตัดสินใจว่าควรจะไปตลาดต่างประเทศหรือไม่ไปตลาดต่างประเทศดี
อะไรวะไอ้ที่บางซาง บางซางไม่ยิงลูก
นะคะซึ่งเราก็จะดูได้จากอะไรบ้างล่ะ
ฮาบาสเหมือนกันเลย
นะคะหลายๆคนมักจะดูว่าอะไรคะ
ไอ้เหี้ย
เหตุผลเลยค่ะก็คือว่า
มันยังออกไอ้เนี่ย ไอเบล
มีกลุ่มเป้าหมายนะคะ
เพื่อนชิ้นมากเลยยิงอะไร
มีกลุ่มลูกค้าที่เขาสนใจสินค้าจากประเทศเขาอยู่ต่างประเทศนะก็เลยทำให้เป็นแรงผลักดันให้อะไรคะให้ผู้ประกอบการเราเนี่ยอยากที่จะส่งออกเพราะเรารู้แล้วว่ามันมี demand อยู่ที่ไหนเนี่ย
แต่ฮาบาส กูมีความสุขตัวยิงตุงเลย
supply ส่งไปก็ขายหมดยกตัวอย่างเช่นอะไรคะเช่นอาหารไทย นะอาหารไทยนะคะขายดีมากในต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกอาหารแปรรูปอะค่ะนะคะเราก็จะไปขายที่ไหนคะซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆนะคะตามซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆทีนี้เรามาดูเหตุผลค่ะ
ไอ้เหี้ยเบล เยอะกว่านะลง
อ๋อเหรอ
ว่าทำไมเราควรจะไปตลาดต่างประเทศอันแรกค่ะก็คือเราควรที่จะบุกตลาดต่างประเทศก่อนที่
มึงอย่าบอกว่ามึงเอาใส่กระป๋องนี้มานะเอาลูกอมอย่างอื่นยัดไว้ข้างใน
เขาจะมาบุกเราเช่นเมื่อตอนที่เราเปิดเสรี AEC เนี่ยนะคะเรามีคู่แข่งอยู่9ประเทศด้วยกันดังนั้นนะคะสิ่งที่เราควรจะทำก็คือว่าเราควรจะไปตลาดประเทศเพื่อนบ้านเราก่อน CLMV นี่คือ
ขนาดลิเวอร์เยอะกู
target หลักเลยค่ะ CLMV พวกนี้เนี่ยมีความต้องการสินค้าจากประเทศไทยค่อนข้างมากเมื่อเทียบกับสินค้า Made in China นะเทียบกันนะ
แล้วลิเวอร์ดูดีกว่านะลิเวอร์โดนแมนยู 8-1 แต่ ลิเวอร์พูลตั้งแต่ครึ่งแรกเลยที่
Made in China กับ Made in Thailand เนี่ยเขาจะเชื่อมั่น Made in Thailand มากกว่าคือกลุ่มประเทศ CLMV
ไปเลยเนี่ย ไม่รู้หลัง การรัฐประหารเข้ามามันก็มีค่าตัวที่
นะเพราะฉะนั้นเราจะเห็น Product ของไทยเนี่ยขายดีมากนะคะขายดีมากในตลาด
แหละ แต่พ ไอ้เหี้ยโรเบิร์ตสัน
4 ประเทศนี้นะคะ
ไอ้พายุ อยู่ไม่ไกลนะเว้ย
สองค่ะการขายไปยังตลาดต่างประเทศแน่นอนว่าเราจะได้กำไรเพิ่มขึ้นขายได้ราคาที่สูงกว่าจำหน่ายในประเทศค่ะนะคะขายได้ราคาสูงกว่าที่จำหน่ายในประเทศเพราะเราสามารถบวกกำไรได้เนื่องจากว่าเป็นของที่หายากนะคะ
ที่อยู่ใกล้นิดเดียวนะที่แบบวิ่งไปสามผ่าไอ้นี่
อ๋อไม่ค่อยจำเป็น
เนื่องจากเป็นของที่หายากดังนั้นเนี่ยนะคะก็
แล้วก็
เมื่อเขามีความต้องการเราก็บวกกำไรเข้าไปบวกค่าขนส่งเข้าไปเราจะได้ราคาดีกว่าจำหน่ายในประเทศแน่นอนยกตัวอย่างเช่นอะไรง่ายๆเลยนะอย่างเช่นเสื้อตาห่านคู่อย่างเงี้ย
คือถ้าร้องเพลงเมื่อไหร่แม่งจะเดินมาตบปากมึง
ตัวหนึ่งไม่กี่เป็นหลักร้อยใช่ไหมต่างประเทศ ถ้าเราอยากจะส่งออกไปขายให้กับคนไทยอยู่ต่างประเทศน่ะแล้วบวกกำไรก็ได้เอาขายให้ฝรั่งเนี้ยแล้วบวกไปขายตัว500เขายังซื้อเลยค่ะนะคะเพราะว่าเงินเขาสกุลกับเงินบาทเราเนี่ยมันต่างกันเหรียญหนึ่งเนี่ยนะคะเท่ากับ35 บาทงั้นเสื้อตัวหนึ่งไม่กี่เหรียญเนี่ยเขาตัดสินใจซื้อไม่ยากเลยนะคะ อันที่3ค่ะก็คือว่าด้วยเหตุผลว่านะคะการที่เราขยายออกไปตลาดต่างประเทศเนี่ย market share เราก็จะขยายใหญ่ขึ้นต้นทุนการผลิตคือพอผลิตเยอะต้นทุนการผลิตก็จะถูกลงนะคะ เหตุผลอีกหนึ่งข้อค่ะก็คือเรื่องของอะไรคะลดการพึ่งพาตลาดประเทศใดประเทศหนึ่งหรือตลาดใดตลาดหนึ่งก็คือหมายความว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเจอวิกฤตค่ะการแข่งขันในประเทศที่มันรุนแรงนะคะเราก็เลยทำไมคะเราก็เลยเลือกที่จะหนีออกไปเจอตลาดใหม่ๆที่คู่แข่งน้อยๆนะคะซึ่งเราก็จะขายได้นะคะสบายๆอย่างยกตัวอย่างนะคะแชมพูเนี่ยตลาดแชมพูสมุนไพรในประเทศในการแข่งขันรุนแรงมากเราจะเห็นว่าผู้ประกอบการหลายคนไม่ขายในเมืองไทยเลยค่ะ ผลิตและส่งออกไปขาย CLMV ค่ะกลายเป็นผู้นำตลาดเพราะว่าอะไรคะที่นั่นไม่มีคู่แข่งและสินค้าของไทยคุณภาพดีนะคะในสายตาของเขานะคะแล้วที่สำคัญค่ะจริงๆแล้วแบรนด์เนี่ยสมมติถ้าเราไปขายที่ลาวกัมพูชาเนี่ยคุณคิดว่าเราควรจะใช้แบรนด์เราต้องเปลี่ยนภาษาไหม เหตุผลเราคิดว่ามันควรจะเปลี่ยนถูกป่ะเพื่อให้เขาอ่านออกใช่ไหมเพื่อให้เขารู้สรรพคุณใช่ไหมนะคะแต่พอไปทำตลาดจริงๆค่ะมันกลับได้คำตอบที่ตรงกันข้ามนะคะคำตอบที่ตรงกันข้ามหมายความว่าอะไรถ้าเป็นสินค้าจากไทยอะค่ะเขาบอกว่าเขาแนะนำเลยนะคะว่า CLMV เนี่ยคุณไม่ต้องเปลี่ยนภาษาค่ะให้ใช้ภาษาไทยเหมือนเดิมค่ะและให้ใช้ป้ายโบรชัวร์หรืออะไรก็ตามเนี่ยแปลภาษาให้เขาด้านข้างๆที่วางจำหน่ายสินค้าเพราะเขาจะมีความรู้สึกว่ามันคือสื่อถึงความเป็นไทยค่ะนี่คือ product ของไทยแท้ๆค่ะเหมือนที่เราซื้อขนมจากญี่ปุ่นนะคะมันก็เป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยทั้งกล่องใช่ป่ะอ่านก็ไม่ออกสักตัวหนึ่งแต่เรามีความรู้สึกว่าอะไรว่ามันญี่ปุ่นญี่ปุ่นใช่ไหมเหมือนกันเลยในทางกลับกันค่ะภาพลักษณ์เนี่ยมันรู้สึกแบบนั้นนะคะเพราะว่าเขาเชื่อมั่นค่ะในสายตาสินค้าของเรา
โอ้โหเปลี่ยนตัวด้วย
ทีนี้เรามาดูแบรนด์ไทยที่
กางเกงนี่เต็ม
ออกสู่ตลาดต่างประเทศค่ะ
รถแต่แม่งขี่ลงรังสิตอะ
นะคะแบรนด์นี้เนี่ยเราจะรู้จักกันดีนะคะ
น้ำขึ้นเนี่ยไอ้เหี้ยเต็มกางเกงหมดเลยอะ
ก็คือหนึ่งตัวค่ะที่เรารู้จักกันดีก็คือตัวกระทิงแดงค่ะกระทิงแดงที่จำหน่ายในประเทศเนี่ยกลุ่มเป้าหมายเนี่ยจะเป็นกลุ่มผู้ใช้แรงงาน
แล้วรถกูก็ไม่มีกันดีดไง
กลุ่มผู้ใช้แรงงานนะคะแต่นะคะสิ่งที่กระทิงแดงทำตอนที่ออกสู่ตลาดต่างประเทศไม่ได้ขายผู้ใช้แรงงานในต่างประเทศนะคะแต่มีกลุ่มเป้าหมายที่แตกต่างกันในแต่ละทวีปทั่วโลกนะคะเช่นในอเมริกาเนี่ยกระทิงแดงเนี่ยนะคะลักษณะกระทิงแดงเนี่ยนะคะก็ชื่อเรดบูลชื่อคล้ายๆเดิมนั่นแหละแต่ว่ากลุ่มเป้าหมายของกระทิงแดงในอเมริกาเนี่ยก็คือการจำหน่ายในร้านค้าประเภท
เต็มที่เลย
ร้านอาหารกึ่งผับ pub and restaurant นั่นก็แปลว่ากระทิงแดงไม่ได้กินชื่อชูกำลังค่ะ แต่กินนะคะ positioning เดียวกันกับพวก sparkling นะคะกับพวกอะไรคะกับพวกเบียร์กับพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่างๆค่ะเอาไปผสมนะคะ นี่คือความแตกต่างค่ะตัวต่อมาค่ะนะคะก็คือตัวสปอนเซอร์สปอนเซอร์บ้านเราก็เป็นคนกลุ่มเป้าหมายเป็นใครคะคนที่ดื่มสปอนเซอร์เสียเหงื่อออกกำลังกายใช่ไหม ก็คือพวกแรงงานอยู่ดีนึกออกปะนะก็ยังมีกลิ่นไอของความเป็นแรงงานอยู่ดีนะคะ ต่อมาค่ะแมนซัมแมนซัมนี่คือกลุ่ม target ชัดเลยคือผู้ชายใช่ไหมผู้ชายนะคะ แล้วก็เพียวริคุนะคะก็คือชาเขียวนะคะ แล้วก็เมล็ดทานตะวันนะคะ แล้วก็กลุ่มหัวเชื้อเครื่องดื่มพวกนี้ค่ะ นี่คือสิ่งที่บริษัท PC Pharmaceutical อุตสาหกรรมจำกัด ส่งออกนะคะภายใต้แบรนด์เหล่านี้ค่ะขายได้ต่างประเทศนะคะขายในต่างประเทศนะ ทีนี้เรามาดูอันที่สองค่ะนะคะ การที่จะเข้าสู่ตลาดต่างประเทศนะคะ เราจะตัดสินใจยังไงบ้าง เริ่มต้นจากบรรทัดแรกก่อน ควรไปตลาดเดียวหรือไปพร้อมๆกันหลายๆตลาดดีใครคิดว่าควรไปตลาดเดียวก่อน ใครคิดว่าควรไปตลาดเดียวก่อนยกมือได้ ยกมือ ควรไปแค่ตลาดเดียวก่อนนะคะ เหตุผลคือค่อยๆพัฒนาตัวเองก่อนใช่ไหมให้ไปแล้วสำเร็จก่อนใช่ไหมแล้วค่อยๆขยายตลาดต่อไปนะเพราะฉะนั้นเหตุผลนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกอบการรายเล็กอะค่ะ มักจะเริ่มจากการที่ออกสู่ตลาดต่างประเทศในหนึ่งตลาดก่อนที่เราสนใจ เหมือนที่กลุ่มเราอะค่ะเลือกมาค่ะ ก็คือการเลือกประเทศอะค่ะแต่ว่ามันคือประเทศที่เราสนใจและคาดว่าทำไมคะ เราจะสามารถขายสินค้าประเภทนั้นในตลาดนั้นได้ ซึ่งคราวที่แล้วบทที่2เราเรียนมาแล้วไงว่า การที่จะเลือกประเทศว่าประเทศไหนเหมาะสมไม่เหมาะสมเราดูที่อะไรบ้าง ปัจจัยสภาพแวดล้อมค่ะ ด้านประชากรกลุ่มอายุเป้าหมายนะคะรายได้ของคนในประเทศค่ะนะคะไลฟ์สไตล์วิถีชีวิตวัฒนธรรมนะคะ สภาพเศรษฐกิจการเมืองเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ถ้ามันโอเคเนี่ยเราก็เลือกนะคะ อันที่สองค่ะเขาบอกว่าวิธีการเข้าตลาดต่างประเทศเนี่ยนะคะ ที่จะให้มีขวัญและกำลังใจในการทำก็คือว่าให้เริ่มเข้าจากตลาดประเทศที่มันทำไมคะทำตลาดง่ายๆก่อนเช่น มีความ พื้นฐานนะคะใกล้เคียงกัน เช่น มีวัฒนธรรมเหมือนกัน มีความชอบเหมือนกัน เป็นประเทศที่อยู่ใกล้กันค่าขนส่งก็ถูกนะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็จะมีมากขึ้นนะคะ ทีนี้ดูนะคะ กาดอกจันตรงนี้นะคะ การเข้าสู่ตลาดต่างประเทศจะเข้าด้วยวิธีไหนบ้างนะคะ การเข้าสู่ตลาดต่างประเทศ
ไปแล้วลงแล้ว
เราสามารถเข้าได้ด้วยวิธีไหนบ้าง
เดี๋ยวจะ เทียบ
นะคะ มันจะมีเพิ่มมา1อันนะคะ ในหนังสือเนี่ยมี5แต่จะเพิ่มเป็น 6นะคะ
นี่
มี6นะคะ ต้องมี6อันตามนี้นะเริ่มต้นก่อนอันแรกค่ะ
แล้วจะ
เราเรียกว่า indirect exporting ค่ะ indirect exporting เขียนคำว่า exporting ข้อ2ก็คือ direct export สองอย่างนี้ต่างกันยังไง indirect คือส่งออกทางอ้อมจำได้ไหมเรียนบทที่1แล้ว direct คือส่งออกทางตรงต่างกันตรงไหนคะส่งออกทางอ้อมกับส่งออกทางตรงส่งออกทางตรงคืออะไรคะ นี่คือประเทศผู้ขายใช่ไหม ผู้ขายผู้ซื้อทำไมคะถ้าส่งออกทางตรงทำไมคะติดต่อกันเองเพราะฉะนั้นผู้ขายส่งอะไรสินค้าให้ผู้ซื้อก็ทำไมคะจ่ายเงินให้โดยตรงถูกไหมสองคนนี้ดีลกันโดยตรงนี่คือ direct exporting direct exporting นะคะก็คือผู้ขายต้องหาลูกค้าเองพอหาลูกค้าได้คุณก็ส่งสินค้านะคะพอส่งสินค้าเสร็จคุณก็เรียกเก็บเงินค่าสินค้าจากผู้ซื้อนะคะนี่คือ direct และในรายวิชานี้เนี่ยมันคือเรื่องนี้ค่ะนะคะเราขายแบบ direct export นะคะ direct export ก็คือขายให้กับผู้ซื้อโดยตรง เพราะฉะนั้นในบทถัดไปจากนี้ค่ะเราจะเรียนเรื่องอะไรคะการชำระเงินค่าสินค้า ระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายชำระได้กี่แบบการจัดการขนส่งสินค้านะคะ Incoterm เราจะต้องตกลงกับลูกค้านะคะซึ่งมีทั้งหมด11แบบนะคะวิธีการชำระเงินมี4วิธีอย่างเงี้ยนี่คือสิ่งที่เราจะเรียน
เอาละกาไปเช็ดแล้ว
ในวิชานี้นะคะทีนี้คำว่า indirect export คืออะไร
แค่นั้นเอง
indirect export คือผู้ซื้อผู้ขายไม่ได้ติดต่อกันโดยตรง
เรียบร้อย บุญกะ
นะคะผู้ขายนะคะผู้ขายอันนี้คือผู้ซื้อทีนี้เนี่ยนะคะในประเทศของผู้ขายเนี่ยเขาอาจจะมีเอเจนต์แล้วเขาก็ทำไมคะผู้ขายก็ส่งสินค้าให้เอเจนต์เอเจนต์ก็เอาไปขายส่งต่อให้กับผู้ซื้อ ก็คือผ่านตัวแทนจำหน่ายค่ะนะคะก็คือผู้ขายขายผ่านตัวแทนจำหน่ายในประเทศตัวเองนะคะแล้วก็ทำไมคะ การส่งมอบสินค้าก็ส่งในประเทศค่ะเพราะฉะนั้นคนนี้ไม่มีความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนไม่มีความเสี่ยงเรื่องการขนส่งใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะก็คือขายหน้าโรงงานจบแล้วกับอีกแบบหนึ่งค่ะเอเจนต์แบบที่2ค่ะนะคะเอเจนต์แบบที่2ก็คือขายผ่านเอเจนต์ในประเทศผู้ซื้อ คนนี้เขารับซื้อของมาเนี่ยขายให้คนนี้คนนี้ก็มาขายต่อให้คนนี้ก็มีเอเจนต์เหมือนกัน เจนจะอยู่ประเทศไหนก็ได้ค่ะแต่เราคือขายผ่านคนกลางต่อไป นะคะเพราะฉะนั้นเอเจนต์ต้องไปบวกกำไรเพิ่มถูกไหมใช่ไหม
เดียว
เอเจนต์ไปบวกกำไรเพิ่มและวิธีนี้แปลว่าอะไรเราไม่รู้จักผู้ขายเลย เราหาผู้ขายไม่ได้เราพูดใหม่เราไม่รู้จักผู้แต่เรามีของแต่เราอยากขายเราอยากจะเริ่มทำตลาดต่างประเทศเราก็เลยเริ่มจากการขายผ่านคนกลางไปก่อนนะคะพอเราพัฒนาตัวเองจนรู้จักคนเยอะๆขึ้นรู้จักลูกค้าขึ้นเราก็จะไปทำแบบนี้ค่ะก็คือซื้อขายกันโดยตรงเข้าใจยังเพราะฉะนั้นวิธีที่หนึ่งกับวิธีที่สองเข้าใจไหมถ้าออกข้อสอบทำได้นะ
นี่คือวาย นี่คือ นี่
คะถ้าออกข้อสอบทำได้นะ
คือ
ต่อไปค่ะวิธีที่สามค่ะเราเรียกว่า
เริ่มต้น แค่กระช่าง
license license คืออะไร
สารหรือที่ออก
นะคะ license ก็คือการให้นะคะ มันจะมีอยู่สองคำค่ะ licensee กับ licensor เคยได้ยินคำนี้ป่ะ licensee กับ licensor คือ license เนี่ยเหมือนกับเป็นการให้สิทธิ์ในการผลิตภายใต้เครื่องหมายการค้าของเจ้าของนะคะสมมติอาจารย์มี license ของโค้ก
เออ
นะคะโคคาโคล่า
เออไม่มี
นะคะอาจารย์ขายให้กับไทยน้ำทิพย์ในประเทศไทยค่ะ
เรื่อง
license เนี้ยแปลว่าบริษัทไทยน้ำทิพย์ในประเทศไทยจะได้รับสิทธิ์ก็คือสูตรในการผลิตโค้กหรือโคคาโคล่าเฉพาะคนนี้บริษัทนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นสูตรอะไรที่เป็นความลับคือหัวเชื้อจะมาจากโคคาโคล่าโดยตรงโดยที่ไทยน้ำทิพย์จะไม่รู้ว่าโคคาโคล่าเนี้ยมันผสมอะไรบ้างแต่ตัวเองจะมาปรุงในส่วนอื่นๆนะคะแล้วก็ทำไมคะบรรจุใส่ขวดภายใต้เครื่องหมายสัญลักษณ์โคคาโคล่าและจำหน่ายในประเทศไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมายนี่คือความหมายของ
ไม่มีเรื่องไอ้เหี้ย เตะให้ผม คุณเลือกว่าผมเลย
license นะคะเข้าใจ license ไหมเดี๋ยวอีกตัวอย่างหนึ่งคุณเคยเห็นพวก Walt Disney นะคะ Walt Disney เอ๊ะทำไมเวลาเราซื้อของถ้ามันมีรูปสัญลักษณ์เอลซ่ามิกกี้เมาส์มันถึงได้แพงเพราะว่าเขาต้องเสียค่าลิขสิทธิ์นะคะให้กับเจ้าของแบรนด์เขาเรียกว่าค่า
ไม่เปลี่ยน
royalty
แม่เจอสิบด้วย
ซึ่ง ไทยน้ำทิพย์ก็ต้องเสียค่า royalty ตามปริมาณยอดขายที่ขายได้ในประเทศไทยให้กับไทยให้กับโคคาโคล่านะคะนี่คือวิธีการทำตลาดต่างประเทศนะคะแบบที่3ค่ะนะคะก็คือให้สิทธิ์ในการผลิตให้เครื่องหมายการค้าเข้าไปแล้วก็
เราต้องอาย ดี ดีดีว่าดี
control ควบคุมความลับเอาไว้นะคะไม่ต้องปล่อยให้เขาไปทั้งหมดนะ
ดูของวั
เสร็จแล้วไงคะเสร็จแล้วนะคะก็
73 เบอร์
ทำสัญญาในระยะยาวแล้วเขา
31
คนที่ซื้อไปเขาต้องจ่ายค่า royalty ให้เรา นะคะอันนี้ก็เรียกว่า license แปลว่าเราไม่ต้องไปลงทุนในประเทศไทยค่ะเราเอาแบรนด์เราขายไปให้คนให้กับบริษัทในประเทศนั้น
แบบเหี้ยจริงไอ้เหี้ย เรื่อง
นะคะเพราะฉะนั้นตัวเราไม่ต้องไป
ไอ้เหี้ยจริงไม่ค่อยตอบเลย
ตัวเราไม่ต้องไปแต่ความรู้โน้ตฮาวเราต้องให้กับคนในประเทศนั้นถามว่าวิธีนี้มีความเสี่ยงไหมเสี่ยงไหม
อืม
เสี่ยง เพราะว่าอะไรคะถ้าหมดสัญญาเขาไม่ต่อสัญญาได้ไหม
กูไม่กลัวอะไรกูรู้เยอะเลยกูรู้
ได้เหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นแล้วไงกับเป๊ปซี่โค
รู้เลย
กับเสริมสุขอะค่ะนะคะเป๊ปซี่โคกับเสริมสุขก็คือลักษณะเดียวกันกับโคคาโคล่ากับไทยน้ำทิพย์เลย
กูภาพ นะกูตามตัวอะไรไม่มีใครติดต่อได้
แต่เสริมสุขไม่ต่อสัญญาแล้วทำยังไงต่อด้วยความที่ผลิตมานาน ก็ทำไมคะคิดสูตรขึ้นมา
อยากรู้อะไร เราไปดิ้นไปสนีแล้ว
คิดว่าเป็นแบบนี้แล้วก็ทำออกมาเองภายใต้แบรนด์ยี่ห้อ S ใช่ไหม S Cola
ที่มีเงินตู้สาม 500
ส่วน เป๊ปซี่โคก็เลยต้องไปหาบริษัทที่เป็นผู้ผลิตใหม่ในประเทศไทยเพื่อจะต้องทำตลาดต่อไปไม่งั้นแบรนด์จะหายไปจากประเทศไทยเลย
บอโต้อยู่ ป่วยไอ้นี่แม่หมึกเป็นลูก
นะคะนี่คือสิ่งที่เป็นข้อเสียค่ะของ license ค่ะคือคนผลิตอาจจะลอกเลียนแบบเราได้
มันวิ่งมาในโลกวิ่งตัวเปล่าข้างหลัง
แล้วหมดสัญญาเขาอาจจะไม่ต่ออายุได้
กูทำรองเท้าก็เป็นหน้าที่ของ กูไปวิ่งอยู่ข้างบน
เราจะซวย นะคะเพราะว่าอะไรคะเราผูกขาดกับเขามายาวนานนะคะนี่คือเคสในประเทศไทยนะคะ